เกมบั๊กว่ะ ไอ้สัตว์จะมาเล่น เนี่ยยังค้าง โคตรค้าง โอ้ค้าง ไอ้ที่แรกกระโดดได้ เนี่ยเนี่ย อ๋อดู เกมค้างเลยเพราะแค่ไปเปิดตรงเนี้ย โอ้นั่นไง นั่นไง โอ้ค้าง นี่ไงบั๊ก เป็นไงบั๊กบั๊กกระโดด บั๊กกระโดด ว่าแล้วทำไมถึงแหลก ดูนู่น เต็มขอบ ตรงนี้ก็แหลกเหมือนกัน โคตรแหลกเลย ยังแหลก ของดีจริงๆเลยตรงเนี้ย กดรับปุ๊บแหลกปั๊บ นี่โคตรแหลกเลย แล้วแถมหยิบออกมาจากข้างนอกได้ด้วย ไม่มีใครเล่นเลย โอ้โห กระโดดได้ไม่สุด